Lemon Shop รับกด game pass map Shindo กดเพชร map ต่างๆ เติม Robux ราคาถูก รับกด game pass กดผล และทำอื่นๆมากมาย สนใจใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ มารุช็อป บริการเติม Robux รับกด game pass และกดผล map ต่างๆ รับกด gem สุดคุ้ม และยังมีบริการต่างๆมากมาย สนใจใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ณ หมู่บ้านกลางป่า ที่นี่เป็นที่อยู่ของไอโตะเมื่อไหร่จะตายวะ ซึ่งเราจะขอเรียกสั้นๆว่า ไอโตะ ไอโตะคือจอมมารชื่อดัง ที่มักจะทำแต่สิ่งชั่วร้าย ไม่ว่าจะปล้น ฆ่า ชิงทรัพย์ ขโมย หรือลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่ และในครั้งนี้ ไอโตะได้ลักพาตัวยูคันมาจากหมู่บ้าน เอ็ม แอนด์ เอ็ม เพราะชื่อเสียงที่ชาญฉลาดของยูคัน ทำให้ไอโตะต้องการตัวยูคันมาก พร้อมทั้งสั่งให้ลูกน้อง ฝึกยูคันให้เป็นหมานินจาเต็มตัว และใส่ความชั่วร้าย จนกลายเป็น ปีศาจหมาสามหัว ณ หมู่บ้าน เอ็ม แอนด์ เอ็ม พวกเด็กๆต่างนั่งเศร้าซึม เพราะคิดถึงยูคันที่หายตัวไป
คิดถึงยูคันอะ
เราก็คิดถึงเหมือนกัน อยู่ดีๆ ทำไมยูคันถึงหายตัวไปได้นะ พวกเราก็หากันทั่วหมู่บ้านแล้วนะ หรือว่ายูคันไปเล่นแถวไหนและหลงกลับมาไม่ถูกหรือเปล่าอ่ะ
อืม แต่มันก็หลายวันแล้วนะ นี่ก็สองอาทิตย์กว่าแล้ว เขาว่ากันว่านะหมาความจำมันดี มันจะกลับมาเองได้
แต่ว่าเราว่ามันนานเกินไปนะ
คือเราคิดว่า
ตุนคิดอะไรเหรอ
ทุกคนว่าเป็นไปได้ไหมอ่ะว่ายูคานจะถูกลักพาตัวไป
เฮ้ย เป็นไปได้นะ ก็หำน้อยอ่ะ ก็หายตัวไปด้วย หรือมันจะลักพาตัวหำน้อยไปอีกคน
เอิม หำน้อยเขาไปหาญาติที่ต่างจังหวัดนะเซ
เนี่ย มึงไม่อ่านไลน์กลุ่ม
วันนี้เป็นวันประชุมใหญ่ของหมู่บ้าน ทุกคนจึงได้ไปรวมตัวกันที่หน้าตึกผู้นำ
ทุกคนคงมาพร้อมกันแล้วใช่ไหม ข้าจะได้แจ้งข่าวให้ทราบกันทีเดียว หลายคนคงเคยได้ยินชื่อเจ้าจอมมารไอโตะกันแล้วใช่ไหม
ไอโตเมื่อไหร่จะตายวะอะเหรอ
ใช่ ตอนนี้นะ ทำความชั่วไว้เยอะมากๆ ชื่อก็น่าจะดังไปทั่วทุกหมู่บ้านแล้วแหละ
ตอนนี้จอมมารไอโตะได้ทำการปล้นชิงทรัพย์ไปทั่ว เมื่อวันก่อนคนในหมู่บ้านเราก็โดนลักทรัพย์ และก็ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสกลับมา สถานการณ์ตอนนี้ข้าไม่แนะนำให้พวกเจ้าออกไปส่งของต่างเมือง เป็นไปได้สูงที่จะถูกปล้นกลางทาง แม้แต่พวกที่อยู่ในเมืองก็ยังไม่ปลอดภัย ข้าได้รับข่าวสารมาว่าที่หมู่บ้านดูทรายได้ถูกไอ้พวกไอ้โตะชิงทรัพย์ และถูกทำร้ายด้วยปีศาจหมาสามหัว
ปีศาจหมาสามตัวสาม
สามหัว
สามหัว
หัว แง่
ท่านผู้นำคะ แล้วนักดาบของหมู่บ้านเราสู้ไอโตะไม่ได้เหรอคะ
ลำพังแค่ไอโตะสุดยอดเหล่านินจาของเมืองเรายังรับมือไหว แต่บวกปีศาจหมาสามหัวไปด้วย ข่าวรายงานมาว่ามันดุร้ายมาก มันมีพลังปีศาจชั่วร้ายบางอย่าง ที่พวกเราก็ไม่อาจจะสู้มันไหว
<laughs> นี่พวกเจ้ากำลังพูดถึงสมญานามของข้าอยู่เหรอ
ไอ้โตเมื่อไหร่จะตายวะ
ไอโตเมื่อไรจะตายวะ
ข้านี่ตายยากจริงๆ พูดปุ๊บก็มาปั๊บ ศึกของข้าข้านี้เห็นทีข้าจะเป็นฝ่ายชนะซะแล้วล่ะ <laughs> มูซันเดฮายูคันติง ออกมาเดี๋ยวนี้
เฮ้ย นั่นยูคันนี่
ยูคันถูกลักพาตัวไปจริงๆด้วย พวกเราระวังนะ ยูคันดูไม่เหมือนเดิมเลย
ไม่นะ ยูคันกลายเป็นหมาปีศาจไปแล้ว
เหตุการณ์แย่ลงแล้ว เมื่อยูคันได้กลายร่างเป็นหมาปีศาจสามหัว ซึ่งไม่มีใครสามารถสู้กับยูคันได้ พวกเด็กๆก็ได้รับบาดเจ็บเช่นกัน และได้พากันไปแอบอยู่ใต้สะพาน เราเจ็บมาก
แย่แล้วสิ ไม่มีใครสู้กับยูคันได้เลย แล้วเราจะทำยังไงกันดี
เราต้องทำให้ยูคันหลุดจากจิตปีศาจให้ได้ก่อน เราต้องทำให้ยูคันกลับมาเป็นยูคันตัวเดิมที่จำพวกเราให้ได้ก่อนนะ
เอางี้เพื่อนๆ งั้นเราจะลองดูเอง
แต่มันอันตรายนะเซ
ไม่เป็นไร เพื่อพวกเราเพื่อหมู่บ้าน เราจะเรียกยูคันกลับมาเป็นยูคันตัวเดิมให้ได้เลย
แล้วเจ้าเซก็ได้ไปเผชิญหน้ากับยูคัน เพื่อที่จะเรียกจิตสำนึกยูคันให้กลับมา
ยูคัน
อืม น่าจะไม่ได้ผล เจ้าเซโดนยูคันกระทืบอย่างรวดเร็ว โธ่เซโดซัสน่วมเลยอ่ะ ยูคันคงจะจำพวกเราไม่ได้แล้วแหละ งั้นถ้าพูดถึงจิตใต้สำนึก เป็นไปได้สูงนะ ที่ยูคันจะจำไมตี้วาวได้
แล้วไมตี้วาวจะยอมช่วยพวกเราเหรอ เกิดจำไม่ได้นะ ไมตี้วาวจะโดนกระทืบไปอีกคนนะสิ
หนทางสุดท้ายแล้วนะ พวกเราไปหาไมตี้วาวกันเถอะ เมื่อสรุปได้ดังนั้น เด็กๆมีความคาดหวังอย่างสูงว่ายูคันจะสามารถจำไมตี้วาว เจ้านายคนแรกของมันได้ จึงพากันเดินทางไปหาไมตี้วาว เพื่อขอความช่วยเหลือ
ไมตี้วาว พวกเรามีเรื่องจะมาขอร้อง
พวกนายมีอะไรจะคุยกับเรา
ตอนนี้ยูคันได้ถูกไอโตะจับไปฝึกจนกลายเป็นหมาปีศาจสามหัวไปแล้ว เราอยากให้เธอช่วยไปเรียกจิตสำนึกยูคันกลับมาให้หน่อย
แล้วเราเกี่ยวอะไรกับยูคันด้วย ยูคันไม่ใช่หมาของเราสักหน่อย เธอคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ เธอรู้ไหม ตั้งแต่เธอทิ้งมันไป มันไปนอนรอเธอทุกวันเลย จนมันเกือบจะตายไปแล้วด้วยซ้ำนะ ดีที่หำน้อยกับพวกเราดูแลมันทัน มันถึงรอดมาได้ งั้น งั้นพวกนายก็ไปช่วยยูคันเองสิ
ช่วยได้ก็ดีเด็ก เราเพิ่งโดนยูคันกระทืบกลับมาเนี่ย
เราเชื่อนะ ว่าลึกๆแล้วอ่ะ ยูคันไม่เคยลืมไมตี้วาวได้เลยนะ และเราก็เชื่อ ว่าไมตี้วาวก็ยังไม่ลืมยูคัน เรา เรา เราก็ยังไม่ลืมยูคันหรอก แต่ว่า เราได้ทำผิดพลาดกับยูคันไปแล้ว แม้เราจะอยากขอโทษยูคัน แต่ว่า
แปลว่าเธอรู้ว่าเธอทำผิด มันก็ไม่สายเกินไปหรอกนะ ที่เธอจะแก้ข้อผิดพลาดนั้น
ใช่แล้ว นอกจากเธอจะได้แก้ข้อผิดพลาดในอดีตแล้ว เธอจะได้ช่วยยูคันและชาวบ้านด้วย ได้ เราจะไปกับพวกนาย เราจะไปช่วยยูคันและทุกคน
เย้ ไปกันเลยพวกเรา
แล้วพวกเด็กๆ ก็ได้พากันไปยังจุดที่ปีศาจหมาสามหัวอยู่ ไมตี้วาวและยูคันเผชิญหน้ากัน ไม่สามารถคาดเดาได้ ว่ายูคันจะจำไมตี้วาวได้หรือไม่
ยูคันติง จัดการมัน
ยูคัน ในขณะที่ยูคันกำลังจะเข้าทำร้ายไมตี้วาว ไมตี้วาวได้เรียกยูคันด้วยใจบริสุทธิ์ ด้วยความคิดถึง และความรู้สึกผิดไปในคราวเดียวกัน ยูคัน เรากลับมาแล้วนะ ยูคันได้กลายร่างจากปีศาจหมาสามหัว เป็นยูคันหมาน้อยตัวเดิม ยูคันจำเสียงนี้ได้ เจ้านายคนแรกที่ยูคันคอยคิดถึง คนคนเดียวที่ยูคันรอคอย รอว่าเมื่อไหร่จะกลับมารับยูคันไปอยู่ด้วย และวันนี้ไมตี้วาวก็ได้ปรากฏตัวต่อหน้ายูคันแล้ว จิตปีศาจดำมืดที่คอยครอบงำยูคัน ได้สลายหายไปจนหมดสิ้น การรอคอยที่นานแสนนาน ณ ตอนนี้มันสิ้นสุดแล้ว ยูคัน เราขอโทษ เราขอโทษที่ทอดทิ้งเจ้าไปในตอนนั้น เราผิดไปแล้ว กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งเถอะนะ แล้วยูคันก็ได้กลับสู่อ้อมอกของไมตี้วาวอีกครั้ง พวกเด็กๆก็ต่างเข้ามาดีใจที่ยูคันกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เจ็บใจนัก ไอ้ยูคันติง แพ้ให้กับไอ้เด็กพวกนี้อย่างนั้นเลย
พวกเรา ปีศาจหมาสามหัวมันหายไปแล้ว ไปจับตัวเจ้าไอโตะเมื่อไหร่จะตายวะ มาเดี๋ยวนี้
มันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก แล้วพบกันไหม
ไม่ทันที่เหล่าพวกนินจาจะตามไปจับตัวไอโตะได้ทัน ไอโตะก็ได้หายตัวไปอย่างรวดเร็ว ไม่แน่ว่า ไอโตะอาจจะกลับมาที่หมู่บ้านนี้ อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้